สวัสดีครับผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะฮะโชว์รูมของเรานะครับมีอยู่2สาขานะครับสาขาที่ผมอยู่ก็คืออยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือนะครับส่วนสาขาที่2อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพานทองบ้านเก่าซอย12ครับในคลิปนี้นะฮะท็อปก็มีรถมานำเสนอ1คันนะผมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยก็หารถไว้ใช้งานกันเนาะคันนี้ก็เป็นกระบะ4ประตูผ่อนสบายๆนะฮะเพียงงวดละประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองซื้อสดก็ได้นะครับผ่อนก็ดีนะเพราะว่าคันนี้ราคาถูกมาก ราคาก็พูดไว้เลยเนาะว่าอยู่ที่ 195,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมรถใกล้ๆกันเลยครับ สภาพสีของคันนี้สมบูรณ์มากตัวฟิล์มเราก็ทำการติดให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะโคมไฟต่างๆนะฮะก็ยังใสใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะตัวกระจังหน้าก็ยังใหม่เป็นสีโครเมียมคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้างสภาพสีโดยรวมนะคือใหม่มากสมบูรณ์เลยแหละมองขึ้นไปนะฮะข้างบนจะเป็นคิ้วกันสาดของ NISSAN นะฮะแล้วก็ตัวกระจกตัวนี้ก็จะเป็นครอบโครเมียมนะฮะครอบแบบทั้งชิ้นนะครับอันนี้ทำให้รถดูหรูมากนะมันจะดูสวยนะผมนี่สะอาดมาก แล้วก็ตรงด้านข้างนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบสีตรงรุ่นนะฮะ ทั้งคันนี้ก็คือสภาพสีพูดได้เลยว่าสวยมากๆฮะ คันนี้นะครับเครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail VN Turbo นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปนำเสนอกันต่อในห้องเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงล่างนะครับยางของคันนี้นะฮะได้เป็นยาง Ranger R403 นะครับผมก็ ดอกยางยังเหลือๆนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยครับผม แม็กตัวนี้ก็ จะทำให้แบบไม่ขึ้นสนิมนะฮะแม็กคันนี้นะครับจะเป็นแม็กเดิมศูนย์โรงงานนะนี่ก็ใช้งานได้ทนนะเรามาชมด้านท้ายกันบ้างนะฮะสภาพสีด้านท้ายก็สมบูรณ์นะครับสติ๊กเกอร์โลโก้ NISSAN ก็อยู่ตามจุดเดิมปกติตัวด้านท้ายนะครับมีกันชนมาด้วยนะฮะแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์มาด้วย โอเคฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในของเจ้า NISSAN คันนี้นะครับภายในนะครับถึงรถคันนี้จะเป็นรถปีเก่านะฮะแต่ว่าฟังก์ชันภายในก็ยังถือว่าทันสมัยนะฮะเพราะว่าคันนี้จะเป็นระบบปรับกระจกไฟฟ้านะทั้งหมดเลยรวมไปถึงกระจกมองข้างด้วยคอนโซลด้านข้างนะครับจะเป็นสีเบจตัดกับลายไม้นะฮะตัวนี้หุ้มหนังทั้งหมดเลยฮะ โอเคฮะหลังจากชมภายในไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องต่อเลยโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันครับภายในห้องเครื่องของเจ้า NISSAN คันนี้นะฮะพูดได้เลยว่าสะอาดมากเพราะว่าเราทำการสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยฮะแล้วก็ของเหลวภายในนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก หรือว่าน้ำหล่อเย็นต่างๆนะฮะคันนี้เราก็ เริ่มนับหนึ่งได้เลยเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 DI นะผมก็เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะฮะ โอเคฮะหลังจากรับชมเจ้ารถคันนี้ไปแล้วนะฮะก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับเป็นเจ้า NISSAN NAVARA 4 ประตู 3.0 DI นะครับผมคันนี้พูดได้เลยว่า สภาพสวยมากราคาก็ถูกนะฮะยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะฮะก็ควรจะหารถไว้ใช้งานกันนะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 195,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถือว่าไม่แพงเลยนะฮะโอเคครับผมพิเศษนะฮะสำหรับคลิปนี้นะจองรถกับท็อปนะฮะเพียง 99 บาทเท่านั้นออกรถง่ายๆนะครับเพียง 4 ขั้นตอน 1. จองผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ 2. ส่งเอกสารผ่านทางไลน์นะฮะทำการตรวจสอบเครดิตฟรี 3. เราไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยฮะ 4. ส่งรถฟรีทั่วไทยครับผมอยู่บ้านท่านก็สามารถออกรถได้นะฮะย้ำนะครับบริการของเราฟรีทั่วไทยนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดนะครับเราไปส่งให้ได้หมด สุดท้ายแล้วฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ